เอาหลุดเหรอ เอาหลุดเหรอฮัลโหลหลุดเหรอ คนนำทีมหลุดเหรอ
น่าจะใช่พี่ เราจะไปเมืองไหนก่อน อืม ผมเห็นว่าง
ฮัลโหลฮัลโหลหลุดปะเนี่ย จมน้ำเหรอ
เนี่ยไป
จมน้ำแน่ๆเลย
ไม่ไม่เลย ระวังจะลามนะน้องนะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าเราอีกถามอะไรอ่ะนะว่า
ตรงนี้มีกระเป๋าสามด้วยนะ
โอเคครับ
ครับ
I got supplies.
ใช่ลูกซองไหมเมื่อกี้ทิ่มกับลูกซองเลยพี่ผมมันยิงพวกพี่ถึง แคลเอ็มฟูบ้างครับ
ผมได้แล้วพี่
น้อง เตี้ยอย่าดังนะลูกหรือว่า อืม
จมน้ำจริงๆด้วย
อืมเบอร์ทีเหรอ
ใช่ เอ้ยจมน้ำแล้ว
เอาว่าว่า ไม่น่าเลย เห็นกันอยู่หลักๆนะพี่น้ำนะ
หลุดเหรอ <laughs>
เฉยอ่ะลูกอ๋อ
ไม่ขึ้นอยู่นะแต่ไม่ได้ยินเสียง
Help!
เอาเนี่ย จมน้ำแล้วได้จมน้ำเลย
อืม
ไม่น่าเลย เห็นกันอยู่หลักๆตัวทีนี้ อืม
ตายน้ำ จริงๆด้วย
I got supplies.
เออ
Thanks.
ลงมาลงมาลงมา
อืม
เอ้ายังหลุดเหมือนเดิมเหรอ จริงดิจริง
ไม่ไม่รู้ว่าเป็น
คือโทร
บางทีไม่รู้ไปไหนทำธุระอยู่
โทรศัพท์เข้าหรือเปล่า
สงสัย
อืม ก็ ให้อยู่ข้างบนนั่นแหละ ดีกว่าไปจมน้ำตาย
เอาคุณถามมาไปนะ
เอาพี่เอาเอา
คุณสี
อืม
พอต้นใจกูดีโลเลย มันจะได้เปลี่ยน
พี่เออ
พี่อยู่ไหนพี่
ใจกูดีโล
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยทิ้งเลยครับ นี่ครับ
โอเคพี่
I got supplies.
ยังเป็นอัน
โอ้โห
แล้วใครไปส่ง มึงจะ อยากกลับไปดูบ้าน
เอาไปจ้ะตัวอยู่นี่กับแม่
ไป
อืม ไปไปอ่ะไม่เท่า
มา ไปมา ตอนเจ้ากูขวานนั่นนี่ที่โดนนั่น
ไอ้ดรอปอยู่ไหนนะ
เออเอานอนเอากันโอ้คนจีคุณนกเอาไหมพี่น้ำ
คุณหกเอาครับ เฮ้ยคุณหกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เมาเลยครับ
ไม่เอาคุณหกไม่เอาละ ลืมไปว่าพี่ให้คูณสามผมแล้ว
อ่ะ
จะไปกิน
น้องเอาไหมครับ
เอาอะไรพี่
แล้วก็แล้วก็
คุณนกคุณนกสโกครับเอาไหมครับ
คุณหกไม่เอาหนูมีแล้วอ่ะหนูอยากได้คูณสามอ่ะ
ก็มาโล แล้วก็แล้วก็เจอมาโลใส่ดู
เอาเมาเมาครับเมาครับ
จอปั๊ม
ครับขายโตครับสิบบาทครับ เราเล่นเลย
หมด
เอาครับเอาครับ ไปครับมาเลยครับไอ้ร้อยลูก
ว่าไม่เลยว่าว่า
เมม
หน้าปัด
เมไปถึงยัง เมจะไปอะไรอะ โอ้ย
ไปไหมไปไอ้ดรอปไหม ไปไอ้ดรอปไหม
ไปครับไปครับพี่ มาครับน้องเฮงขึ้นรถเลยครับ โลดบโลดบโลดบชน
อ้าว
เช็คข้างบนหน่อย หน่วยพี่หน่วย กันเหล็กเพชรพอที่เข้าไปเหล็กเพชรพอ มามีไอ้นู่นเลยเลยแค่พอโฟดด้วยนี้นะลงไปครับนะ มา พอไปใส่รูปหลังบ้านนี่ โอ้อยู่ตั้งปีกี่เหรอ เข้าไปตึง อืม เราเราช่วยชกมาแล้วเหรอ
เต้ยโดนยิงว่ะ ไป ใครไปยิงเต้ยว่าบอทเหรอ
ลงใจพี่
ไปไป
ยังมีลูกทุนอยู่มั้ย
ไอ้ดอบลงนู่นอีกไปเราเอาไอ้ดอบอีก
ไปพี่น้ำไหนอยู่ไหน
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ฝั่งนี้
ครับ
พุ่งอ่ะ
อยู่ข้างล่างแป๊บนึงกำลังวิ่งขึ้นไป
อ๋อเมื่อกี้อยู่อยู่อยู่เมื่อกี้อยู่ข้างหน้ารถนะวิ่งบน
ชีน้ำ
เอาเหรอ
ทำไมไม่ไปอ่ะ
ฮะ
Help!
เอาชุดปรางผมทิ้งไปแล้วไปไปไปมันกล้าเลย
ข้าเตยข้าเตยไอ้ดอบอยู่อยู่ตรงนี้แหละมาแล้วเหรอ
ตายเลย พอมีคนสู้กัน
มาครับทุกคน
ครับเนอะ
ไหนอะ
ไปลูก
ร้านค้าอ๋ออยู่นี่
เราครับเองนะ
เออจะลง หนูก็เองเลย
Please recall me.
โอเคโอเค
มาแล้วมาแล้ว นี่นี่พี่น้ำอันนี้เป็นเป็นเอากับ
เอารอด
Thanks.
เอารอด
ไปไหนมา
เอารอดเอารอดพี่รอด
ไปไปไป เข้า airdrop เลยเข้า
ทำไมไม่พี่รอด
airdrop เลยเข้า airdrop เลย กระโดดเข้า airdrop เลย
น้ำมันรถหมด
ทำไมไม่
ใครขับอ่ะ
น้ำมันรถหมด
ไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มามามา
น้ำมัน
ได้อยู่นิดนึง
ต้นขาเธอ
ขึ้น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 ได้อยู่นิดนึง
ควรทิ้งจน
Watch out!
ตอนตัวจะผ่าตายนั่นนะ ยังไม่ขอโทษเลย
ไม่ตาย ระดับอาจารย์พี่นี่
อาจารย์เมย์ เบอร์ที่
เม็ดดีได้ใช่ไหมพี่น้ำ
อะไรนะพี่ อะไรนะพี่
วัน น้ำมัน
I need a scope.
รถมารถมารถมา
โอ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา
บิวมีอยู่แต่ว่าน่ะ
ไปไหนแล้วพี่
เป็ดยักษ์ค่ะ
น้อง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  มาอย่างเท่
โอเค
มันมันมาอย่างเท่
โอเครถแล้ว โอ้ อะไรอะไร
เอ้ยเอ้ยเอ้ยระวังรถพัง
โอ้ยเยอะเยอะเยอะด้านโน้นพี่เยอะ
เอ
ขับรถออกก่อนขับรถออกก่อน
อ
เดี๋ยว เดี๋ยวมันระเบิดใส่
อยู่ด้านนี้พี่มันอยู่ด้านนี้มันยิงกันอยู่
ไหนพี่ไหน
โน่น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 ในต้องในต้องในต้อง
เขาไม่เป็นนา
ในต้องในต้องในต้อง
นา นา
ตรงไหนพี่ผมไม่เข้าใจ mark ให้ผมหน่อยอ้าว
อื ม
โดนแล้ว mark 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 ด้วย
อื
mark ด้วย
Attack the mark.
ม
อ๋อโอเค
อืมเต็มแรง
พ่อจะไม่ลิงยิงหลัวรั่วไปเลย
Awesome. I need a scope.
พอพี่เสือให้น้ำได้ไหม
มีเราไม่ได้ค่ะลูกสาว
แต่
I need a scope.
ยกยก
คืออะไรครับ
อืม
จะเอาอะไรครับ
อืม
I need a scope.
ไม่ไม่ได้ยินนะลอยลอยไม้ขึ้นแต่ไม่ได้ยิน
อื ม ใส่ ใส่กลับมาเลยพี่ นี่มันอยู่ตรงนี้ ครับ
Watch out!
อยากรู้
อืม จบโนโอ้ฮวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ไปพี่เข้าวง
หลอกกระเพง
Watch out!
วงแรงพี่วงแรงไปเข้าวงก่อน เฮ้ย ตรงนี้มีเหรอ
จุบแล้วเพื่อนมาจุบเพื่อนพี่ยังตัวกัน ไปไป
I need a scope.
เข้าวงพี่เข้าวง
Awesome. I need a scope. I need a scope.
โปรแกรม
อะไรอะ น้องกุ้งโปรแกรมเมอร์เหรอ
ไม่ไม่ว่า เดี๋ยวเธอไปเล่นของตัวเองไป
I need a scope.
ผู้หญิงผู้ชายครับ
I need a scope.
ผู้หญิงเหรอ
ไม่ถึงแย่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซัดตูบเลย ซัดอัพเลย
นี่ มีอีกมีอีก
เฮ้ยมันทำไมวะมันไอ้ห่าเฮ้ย
เดี๋ยวมันมีข้างหลังเรามาด้วยนะ
Watch out!
ตรง ตรงไหนไปเนี่ย
ข้างหน้าพี่ข้างหน้าตรงตรง
กำแพงกำแพงบ้าน
ตรงบ้านซื้อตรงบ้านซื้อ
Awesome.
นี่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 
ตรงบ้านซื้อ
อยู่นี่
Watch out!
นะคะ
Thank you.
อยู่นี่
Help!
ฮะเลย
นี่กระโขบป่ะ กระโขบหน่อยดิ
โดนยิงอยู่
ผู้หญิงอยู่ไหน
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำไป
Watch out! I need a scope.
มันอยู่ จะตาย
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
เดี๋ยวได้พี่ผม
Thank you.
เจ็บไว้
Awesome.
ไอ้ซีอิ๊วอยู่ไหนไอ้เนี่ยเนี่ยไอ้คิวซัวเนี่ย
เข้าวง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  เข้าวงเข้าวง
ยิงพี่เมื่อกี้
มันตายแล้วพี่มันตายแล้วเข้าวงเข้าวงไปก่อน
ยิงพี่น้ำ โอเค
อยู่ข้างหน้าข้างหน้าเนี่ย
Watch out!
ขอยาหน่อยดิ
ไหนวะ
น่าจะแมทได้
ข้างบนหรือเปล่า
อยู่ข้างบน บ้านเนี่ย
Marked a location.
ระเบิดนะ
ฟัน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 โอ้ฟันครับท่านท่านไม่ฟันละท่าน <laughs>
Awesome.
โปรแกรมไปฟัง ไปนอนที่ตัวเองโอเคไหม
สุดท้ายเราก็ได
ไม่งั้น้ฉันจะเก็บโทรศัพท์เธอนะ
We are number, we are number one.
One. เดี๋ยวเธอไม่ต้องเล่นเธอนอน